สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ นี่ครับมาดูชุดปืนกลพร้อมไหมครับชุดปืนกลวันนี้
พร้อมครับ
พร้อมเลย
พร้อมที่จะล่วง
วันนี้ดมยาดมเช้าเลย ครูเกมเป็นไงบ้างครับวันนี้
จะหลับครับ
ทองแดง ทองแดง มีกีวีอยู่ นี่ไงของพี่บอลก็มี
ตอนนี้ก็ทำการ สำรวจนะครับ เครื่องแต่งกาย สิ่งอุปกรณ์นะครับว่าครบหรือไม่นะครับตอนนี้ นี่ครับ ชุดปืน M203 พร้อมไหมครับพร้อมไหมครับวันนี้
พร้อมครับ
พร้อมแล้ววันสุดท้ายแล้วนะครับ จริงป่ะพร้อมไหมผู้เดือด
พร้อมมากวันนี้พร้อมมาก
พร้อมมาก ชุด M203 นะครับเนี่ย ก่อนที่เราจะไปทำการแข่งขันนะครับ เราก็รับประทานอาหาร มีอะไรกินบ้างเป็นไงบ้างวันนี้พร้อมยัง
พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้ว กินข้าวกินข้าว จะท็อปนะครับ พร้อมไหมครับวันนี้
เต็มร้อยครับวันนี้
เขาบอกเฮียครับมีเวรเขาก็จัดเวรเนี่ย
หมูเอ็มหมูเอ็มพร้อมไหมครับหมูเอ็มหมูเอ็มพร้อมลม
ครับ หมูยอต้มเอาอ่ะ
นะครับหมูเบนหมูเบนว่าไงพร้อมไหมวันนี้ นี่รับประทานอาหารกันครับ ว่าไง กูรอด
ไม่เอา ไม่เอาผมเขิน
อันนี้ก็รับประทานอาหารกันอยู่นะครับ ตามภูมิประเทศ สวัสดีครับสวัสดีครับพร้อมไหมวันนี้โอ้โหบรรยากาศพร้อม พร้อมมากนะครับตอนนี้พร้อมมากนะครับ <laughs> พร้อมหลับ อุ้ยทำไมกินไข่เยอะจังสวัสดีครับสวัสดีครับ
ก่อนครับพี่
ฮะ หูย พร้อมมากพร้อมมาก ครูยาว่าไงครับครูยาพร้อมไหมวันนี้
พร้อมครับพี่ จริงแล้ววันนี้สุดท้ายแล้ว
วันสุดท้ายแล้วสุดท้าย น้องหนึ่งนะครับน้องหนึ่งนักร้องของเราครับว่าไงพร้อมไหมวันเนี้ย
พร้อมแต่เมื่อวานนะพร้อมตั้งแต่เมื่อวาน
น้องหนึ่งธนกิจนะครับฝากอะไรไหมครับฝากอะไรฝากเพลงไหมครับ
ฮะฝากซื้อของเลย
ฝากซื้อขนม ฝากซื้อขนม นี่ว่าฝากซื้อกาแฟแน่นอนจริง
พร้อม
เป็นไงบ้างวันนี้พร้อมไหมครับพร้อมไหม
พร้อมครับ
เต็มร้อยนะครับอาทิตย์หน้าดำคำเขียดครูบอย
เต็มที่ครับวันนี้
อันนี้จะไปขี่มอเตอร์ไซค์ที่ไหนเนี่ยเอาไม่ใช่
กันเหงื่อมันเข้าตาครับพี่
ตอนนี้นะครับ กำลังแต่งตัวนะครับ ก็ตอนนี้นะครับก็จะเข้าสนามแล้วนะครับ
ตรงช้าอย่างวะ
ชุดปืนกลนะครับ
เป็นน้ำเย็น ไม่สัก เป็นน้ำเย็น
รถทำไมชุดมึงเก่าจังวะ
ครูเฟิร์สพร้อมไหมครูเฟิร์ส
พร้อมครับพร้อมนอน
อ้วนตี้หนูอย่างเงี้ยครับพร้อมไหมครับ
เดี๋ยวรีบ
เหมือนพลาสติกอยู่นะพี่นะ
ต่อไปรถสองแถวนะครับหน้าเดิน
คนแถวตรง เดิน
ดูแล้ว 3 2 1เอาแค่
สวัสดีครับวันนี้จะมาสัมภาษณ์กับน้องๆนะครับ ที่เต้นฮอปนะครับ ว่าอาการเป็นไงบ้างครับ สำหรับคุณยาอาการเป็นไงบ้างครับตอนนี้
ก็
รู้สึกยังไงฮะ
เหนื่อยเล็กน้อยครับ แต่ก็สู้อยู่ครับ
เหนื่อยเล็กน้อยแต่เหนื่อยมากใช่ไหมฮะ โอเค
จบมาได้
จบมาได้
จบภารกิจครับ ถือว่าจบภารกิจหนึ่ง
ซ้อมมากี่เดือนครับเนี่ย
ซ้อมมาเกือบ2 เดือนครับ
2 เดือนได้อะไรบ้างครับ
ได้ ความแข็งแรง แข็งแน่นอน
ได้ความแข็งแรงนะแข็งแน่นอนแข็งทั้งร่างกายและจิตใจนะฮะต่อไปนี้ก็ได้พักผ่อนแล้วฮะ
มือปืนกลเนี่ยมือปืนกล
สัมภาษณ์ใครดีฮะ
เอาตามพิธีกรไปเลย
สัมภาษณ์น้องเบนซ์นะฮะน้องเบนซ์น้องเบนซ์นะไม่ต้องหนีไปไหนฮะ น้องเบนซ์ฮะน้องเบนซ์ฮะ เป็นยังไงฮะอาการครับเต้นฮอปเสร็จฮะ
สบายครับ
สบายดีนะฮะโอเคครับอาการไม่เหนื่อยนะ
ไม่เหนื่อยครับ
ร่างกายแข็งแรงครับนักฟุตบอลนะฮะนักฟุตบอลนะฮะอันนี้ ก็ แข็งแรงฮะ รายการนี้ก็ สำหรับ รายการนี้ก็ฝากติดตามด้วยนะฮะฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ ของ พี่น้อยด้วยนะครับผมครับ
บรรยากาศหลังจากการเต้นเสร็จนะครับ ตอนนี้นะครับ เยี่ยมเยี่ยม
โอ้ผ่านเข้ารอบแน่
แล้วก็มาทำถ่ายรูปเป็นไงบ้างเหมือนเป็นไงบ้าง เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง เล็กน้อยครับเล็กน้อยเหนื่อยเล็กน้อยครับมาถ่ายรูปกันนะครับ
ค่อยนั่งตอนถ่ายนะครับเอาไว้แบบนี้
เป็นไงบ้างตอนนี้เป็น ไงบ้าง ตอนนี้ก็ <laughs> รอถ่ายรูปนะครับ หลังจากเสร็จ
ดารา
ไหน
ดาราคอนซี
ตอนนี้ก็จบภารกิจแล้วนะครับ รอถ่ายคลิปเลยครับ ก็ แชมป์ว่าไงแชมป์เป็นไงบ้าง
วันนี้สบายมากครับ
สบายมาก
แรงเหลือเลย
เฮ้ยแรงเหลือเหลือแรงเหลือเหลือ เป็นไงบ้างวันนี้แรงเหลือ อีกรอบไหม
อนุภาพ
เฮ้ยเห็นกล้องแล้วเป็นไงบ้าง
แฟนกดติดตามให้แฟนกดติดตามใช่ไหม
เป็นไรใช่กดแชร์
ไม่ได้ไป 10% ทำไมวะเบน ต้อง Y2K ด้วยเหรอ
มาดู
ต้องถ่าย
เปิดรูป
แบบไม่มองกล้องนะต้องเปิดแฟลช
เปิดให้ผู้กอง
ต้องทำมือด้วยดิบอกอยู่ลาว คือแบบ wannabe อ่ะ wannabe Y2K อ่ะแต่หน้า KUY อ่ะ ไม่ใช่มุมมันไม่ได้
มุมไม่ได้
มึงไม่สาดมึงสาดเข้าตัวเอง
สัมภาษณ์ทหาร import อ่ะ
เป็นไงบ้างวันนี้วัน
โกรธ
ทหาร
บุรีรัมย์
แต่บอกถอยรอบครับถอยรอบ
ได้อีก
ได้ถึงได้
ถึงเย็นอ่ะ
เย็นอ่ะ
เย็น
ได้เย็น
สำหรับการแข่งขันในวันนี้นะครับ ทุกคนก็ทำได้ดีมากนะครับ แล้วก็ได้ชนะครับเข้ารอบต่อไปนะครับ ยังไงก็ฝากให้กำลังใจพวกเราในรอบต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ฝากช่องนายน้อย98 ด้วยนะครับทุกคน